เราขับรถ ไปไหนกันครับ ลอยสะพานตามสะพานไปเลยสิครับ ไม่อยากเดินครับ ไม่ใช่สะพานปลาไม่ใช่สะพานไหนครับ กับนี่ครับที่ชโลมรีสอร์ทแอนด์คาเฟ่ครับ ขับรถยาวๆไปตกปลากันเลยนะครับ นี่เอารถเข้าไปได้เลยครับ ทางยาวๆครับใครเดินก็เดินครับ พี่ไม่เดิน เหนื่อยครับ ไปยาวๆไปครับกับนี่ครับไปตกปลากันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ แต่เห็นปลาตัวใหญ่ๆอยู่ครับ ไปยาวไปยาวไป ถึงสักทีครับโอ้โหดูครับไกลขนาดไหนครับใครเดินก็เดินครับพี่ไม่เดินครับ ไปเดี๋ยวไปถึงนู่นครับยังไม่จบไม่สิ้นนะครับนี่ที่ไปเลยคาเฟ่ไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปสุดซอยครับ สุดซอยไปเลยไป ยังไม่สุดอีกยังไม่สุดอีกเฮ้ยเจอกัน มาเปิดหลังรถครับมาดูว่าจะเอาคันไหนไปดีครับ KastKing ดีครับผมกับนี่ครับ KastKing Shark 3ครับกับลอกก็ KastKing ครับ
เดี๋ยวเรามาเอาออกมาสู่ทะเลอันไกลโพ้นครับกับป๊อปเป็ด เดินทางมาหลายร้อยกิโลครับมาดูกันว่าจะออกป่ะ ป๊อปเป็ดครับ
ไป นู่นครับ ป๊อปเป็ด สู่ทะเลอันไกลโพ้นนี่ครับ ดู ไหนดูดิดูดิไหนดูป๊อปเป็ดดิอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะนู่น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  นู่นดู มามามาป๊อปเป็ด มาป๊อปเป็ดมา ดูครับป๊อปเป็ดครับป๊อปเป็ดครับป๊อปเป็ดครับ ทะเลอันไกลโพ้นครับปลาจะกินเปล่า เป็ดป๊อปป๊อปเป็ดเป็ดป๊อปป๊อปเป็ดครับดู มาแล้วครับมาแล้วครับ น้องเป็ดบอกว่าเป็นเป็ดน้ำจืดครับไม่ใช่เป็ดน้ำเค็มครับ แม่ทำไปได้ มาดูครับตามป๊อปเป็ดมาครับ ว่าจะได้ปลาเปล่า นี่ดูครับเดี๋ยวป๊อปเป็ดครับดูว่าจะได้ปลาป่ะครับ ดูนะดูนะดูนะมาแล้วมันมาแล้ว เอาแล้วเอาดิเอาดิกินดิพวกเอาดิเอาดิดู เฮ้ยมันเมินป๊อปเป็ดได้ไงวะ มาดูทางกลับครับ โอ้โหภูเขาอย่างสวยครับ ด้านหน้าทะเลครับ ด้านหลังติดภูเขาครับ ดูภูเขาด้านหลังครับ ตัวนี้ก็กลับเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมครับ นานกว่าเดิมครับ ไม่รู้ว่าแบกอะไรมาครับ เดี๋ยวใครอยากดูผลงานครับ เดี๋ยวรอชมดูได้เลยครับว่าเราจะได้หรือไม่ได้ครับที่ชาโลมรีสอร์ทแอนด์คาเฟ่ครับ แต่เห็นเขาได้ตัวใหญ่กันทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับ อาจจะมาอีกนะครับกับชาโลมคาเฟ่ครับ